มากกี้ป๊อกเล่านาทีมารีน่าน้องสาวถูกขอแต่งงาน ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับน้องสาวของนักแสดงสาวมากกี้ราศีอย่างมารีน่าสดานันท์ ที่กำลังเป็นเจ้าสาวป้ายแดงหลังจากที่เพิ่งถูกแฟนหนุ่ม เนมธริศเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานริมทะเล ซึ่งเรื่องนี้มากกี้ราศีและป๊อกพัสสันกร ก็ได้เล่าให้ฟังรวมถึงสาวมากกี้รีบออกตัวทันทีหลังมีชาวโซเชียลชอบมาแซวว่า อยากมีอาชีพเป็นมากกี้ก็คือรวยชีวิตดีน่าอิจฉาเจ้าตัวบอกว่า ดีใจกับเขาที่เพิ่งถูกขอแต่งงานเพราะถึงวัยเหมาะสมกับการสร้างครอบครัวเขาก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วเรา4คนก็ไปกันแล้วก็มีแม่กับคุณพ่อทั้งหมด6คนก็ไปเซอร์ไพรส์ที่โน่นที่ที่เขาขอเขาไปขอกันที่กระบี่ไม่รู้เขาจะแต่งเมื่อไหร่รอเขาพูดเองแต่คงเป็นฤกษ์สะดวก กับอยากมีอาชีพเป็นมากกี้กี้อยากจะบอกให้ทุกคนเปลี่ยนความคิดนิดหนึ่ง แต่ว่าใครจะคิดอะไรก็แล้ว แต่สำหรับเราเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราท่องเอาไว้เพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเอาของของคนอื่น